ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ท่านในรายนี้นะครับ และขอบคุณ เอฟ ซี มากที่เข้ามารับชมผมฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญรายการนี้ ไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยนะครับ เห็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านเหรียญสำคัญเหรียญนี้แล้ว ผมคงไม่ต้องอธิบายว่าเป็นเหรียญสำคัญปีใด เพราะเป็นเหรียญที่สุดยอดแห่งความนิยม จะเรียกว่าดับเบิลนิยมหรือนิยมมากๆ มากที่สุดอีกหนึ่งรายการเหรียญก็ว่าได้และช่องของเรานั้นมีผู้เช่าบูชา ไปจำนวนหลายเหรียญแล้วนะครับ และช่องของเรามีเหรียญนี้อยู่นะครับ แต่ว่า ผมยังเก็บนะครับ ยังไม่ได้เปิดแบ่งนะครับสำหรับรายการที่รีวิวอยู่นี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญรูปวงกลมนะครับ ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีนะครับ บรมราชวงศ์นะครับ ครึ่งพระองค์ นะครับ เต็มพระบรมราชอิสริยยศนะครับ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ เหรียญนั้นมีริ้วรอยแตกนะครับ ปริแตกของมวลสารนะครับ แสดงถึงความเข้มขลังและคมชัดเจนในรายละเอียดมากๆนะครับ และประทับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ อย่างชัดเจน แล้วจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ตัวหนังสือคมชัดมากๆนะครับ ขอบมีรอยบิดปริแตกบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นความเข้มขลังด้วยพระบารมี อีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมด้านข้างเหรียญและด้านหลังเหรียญว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญปีใดซึ่งหลายท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบาย หลายท่านได้คำตอบและก็มีเหรียญนี้อยู่หลายเหรียญนะครับ แน่นอนครับเหรียญนี้กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยรวมถึงทั่วทุกมุมโลกหาก เอฟ ซี เดินทางไปต่างประเทศ หรือจะไปพำนักที่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่เข้ามารับชมในรายนี้นะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อส่งต่อขยาย พระบุญญาบารมีของพระองค์ท่านนะครับ ให้พระบารมีปกเกล้านะครับแผ่ไพศาลนะครับ ไปยัง เอฟ ซี ทุกท่าน ผมขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและช่องเราเป็นสื่อกลางในการ สร้างงานพระเครื่องนะครับ งานเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกๆรายการนะครับ ช่องของเรามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น นะครับ จะ สองหมื่น ท่านแล้วอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะ สองหมื่น ท่านแล้วนะครับ และมียอดวิวนะครับ สามล้านสี่หมื่นกว่าวิวนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ที่เข้ามารับชม และก็ฝากช่วยแชร์ต่อช่องของเรามีกฎเล็กๆอยู่ว่าอย่าชมคนเดียวนะครับ โปรดแชร์ต่อและยิ่งผมขยายให้ชมพระบรมรูปนั้นก็จะเห็นได้ว่าพระบรมพระบรมรูปองค์นี้มีความชัดเจนคมชัดมากๆในรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่ฉลองพระองค์ที่ทรงสวมอยู่นะครับ รวมถึงพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับ ที่มีความคมชัดชัดเจน รวมถึงเส้นพระเกศาที่ละเอียดนะครับ และคมชัดรวมถึงตัวหนังสือที่ด้านข้างนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ดูคมชัดมากๆ และเนื้อโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างเป็นโลหะที่มีคุณภาพนะครับ เอาล่ะครับ ไปชมตรงขอบเหรียญกันนะครับ ขอบเหรียญมีฟันเฟืองถี่นะครับ มากๆและ ระบายหรือคาดสีเลือดหมูอยู่นะครับแค่นี้ เอฟ ซี ก็รู้แล้วว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับและเป็นเหรียญปีใดตามที่ข้อมูลที่ผมให้ไว้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวให้ชมพระบารมีด้านหน้าก่อนอีกสักพักหนึ่งผมจะได้ให้ชมด้านหลังพร้อมๆกันสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทีหลังนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและฝากช่วยส่งต่อด้วยนะครับฝากช่วยส่งต่อไปให้ไกลๆเยอะๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดด้านหลังพร้อมกันนะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านรู้จักแล้วนะครับ ไปเฉลยกันเลยว่านะครับตาม ข้อมูลที่ผมได้ให้ไว้นะครับ และด้านหลังประทับรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งประจำในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ชัดเจนมากๆและจารึกข้อความประเทศไทยนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งเป็นพระบรมมหาราชวังที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงในหลวงรัชกาลที่ห้าและในหลวงรัชกาลที่หกในช่วงต้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่คือสุดยอดแห่งเหรียญเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หรือเหรียญเรือหงส์นะครับห้าบาท เป็นเหรียญนิยมมากๆและหายากนะครับสำหรับเหรียญที่ผมรีวิวอยู่นี้เป็นเหรียญเรือหงส์ห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญนี้ ไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นๆ ให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ และขอให้ทุกท่านได้รับความสุขสำเร็จสมหวังด้วยพระบารมีปกเกล้า และด้วยความงดงามเข้มขลังของเหรียญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ห้าบาทเหรียญนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขอให้พระบารมี ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับขอน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านและขอให้พระบารมีปกเกล้าของในหลวงรัชกาลที่เก้าจงคุ้มครองป้องกัน เอฟ ซี ผมทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยและก็ได้รับสิ่งดีๆนะครับ และก็ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังของเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เหรียญนี้ครับจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง ไม่เป็นหน้าที่การงานการเงินความรักให้สมหวังทุกๆอย่างนะครับและขอบคุณผู้เช่าบูชาเหรียญทุกเหรียญพระเครื่องทุกรายการในช่องของเรานะครับขอให้มีความสุขสำเร็จสมหวังเช่นกันนะครับ ผมพลิกกลับไปให้ชมพระบารมีปกเกล้าของพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งขอได้ใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างนานนิดหนึ่งแล้วก็จะนะครับ สตรีมในไลฟ์นี้นะครับเป็นวิดีโอในช่องของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับในการเข้ามารับชมและแชร์ต่อ ตลอดถึงผู้ Subscribe ช่องของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับผมขออนุญาต stream ไลฟ์นี้ให้เป็นวิดีโอในช่องและฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญนี้นะครับ เหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ห้าบาทนะครับปีสามหนึ่งนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้างดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ